สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Podcast ในวันนี้ หัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันคือ การประชุมทีม ซึ่งถือเป็นกิจกรรมที่สำคัญที่เกิดขึ้นแทบทุกองค์กร บางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่ความจริงแล้วการประชุมเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ทีมเข้าใจตรงกัน วางแผนร่วมกัน และสร้างบรรยากาศที่ทุกคนได้มีส่วนร่วม หากขาดการสื่อสารที่ดี การประชุมอาจกลายเป็นการเสียเวลา แต่ถ้ามีทักษะการสื่อสารที่เหมาะสม การประชุมก็จะทรงพลังและสร้างคุณค่าได้จริงๆค่ะ เมื่อพูดถึงการประชุมทีม สิ่งที่ขาดไม่ได้คือ ทักษะการสื่อสาร ซึ่งมีหลายมิติที่สำคัญ เช่น 1. การพูดอย่างมีโครงสร้าง การสื่อสารต้องชัดเจน กระชับ มีเหตุผล และไม่วกวน เพื่อให้เพื่อนร่วมทีมเข้าใจได้ในทันที 2. การฟังอย่างตั้งใจ ไม่ใช่แค่รอฟังเพื่อจะตอบ แต่ฟังเพื่อเข้าใจความคิด ความรู้สึก และมุมมองของผู้อื่น การฟังอย่างแท้จริงทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนที่มีคุณภาพ 3. การตอบโต้เชิงสร้างสรรค์ บางครั้งเราอาจไม่เห็นด้วยกับความคิดเห็นที่เสนอมา แต่แทนที่จะปฏิเสธตรงๆ เราสามารถใช้วิธีตอบกลับอย่างสุภาพ เช่น ฉันเข้าใจมุมมองนี้นะคะ แต่ถ้าลองพิจารณาอีกทางเลือกหนึ่ง เราอาจจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่านี้ก็ได้ค่ะ การโต้ตอบในลักษณะนี้จะช่วยรักษาบรรยากาศที่ดี และเปิดโอกาสให้มีการถกเถียงกันในเชิงบวก ลองนึกภาพสถานการณ์จริงนะคะ สมมติว่าทีมกำลังประชุมเพื่อหาวิธีการแก้ไขปัญหาการส่งงานล่าช้า ถ้าไม่มีการสื่อสารที่ดี อาจกลายเป็นการโทษกันไปมา ทำให้เกิดความขัดแย้ง แต่ถ้าใช้ทักษะการสื่อสารที่กล่าวมา เช่น หัวหน้าทีมเริ่มด้วยการอธิบายปัญหาอย่างชัดเจน เปิดโอกาสให้สมาชิกเล่าถึงอุปสรรคที่เจอ จากนั้นทีมก็ช่วยกันเสนอวิธีแก้ไข โดยไม่มีการตำหนิ แต่ใช้การตอบโต้เชิงสร้างสรรค์ สุดท้ายการประชุมจะทำให้ทีมรู้สึกว่าทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ไขปัญหา และมีเป้าหมายร่วมกันค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งคือการสร้างบรรยากาศที่เปิดกว้าง สมมติว่ามีสมาชิกที่ปกติไม่ค่อยกล้าแสดงความคิดเห็น ผู้นำทีมอาจตั้งคำถามปลายเปิด เช่น คุณคิดว่าเราสามารถทำยังไงเพื่อปรับปรุงเรื่องนี้ได้บ้าง และใช้การฟังอย่างตั้งใจ สิ่งเล็กๆแบบนี้แหละค่ะ จะช่วยให้สมาชิกทุกคนกล้าพูดและรู้สึกว่าความเห็นของเขามีคุณค่า สรุปแล้วการประชุมทีมจะมีประสิทธิภาพหรือไม่ อยู่ที่ทักษะการสื่อสารค่ะ พูดให้ชัดเจนและมีเหตุผล ฟังด้วยใจไม่ใช่แค่รอฟังเพื่อโต้ ตอบโต้ด้วยความเคารพและสร้างสรรค์ หากเราฝึกใช้ทักษะเหล่านี้ ไม่เพียงแต่การประชุมทีมจะได้ผลดีขึ้น แต่ยังช่วยสร้างวัฒนธรรมการทำงานที่เปิดกว้าง โปร่งใส และทำให้ทุกคนรู้สึกมีส่วนร่วม วันนี้ลองกลับไปสังเกตการประชุมครั้งถัดไปนะคะ ว่าเราสามารถใช้เทคนิคเหล่านี้ได้ตรงไหนบ้าง และถ้าเริ่มฝึกจากสิ่งเล็กๆ การสื่อสารของทีมเราจะพัฒนาอย่างเห็นได้ชัดค่ะ เรามาลองฟังบทละครเสียง การประชุมทีมและทักษะการสื่อสารกันดูนะคะ เช้าวันจันทร์ ทีมงานเล็กๆ กลับมาประชุมกันอีกครั้ง แต่บรรยากาศกลับไม่สดใสเหมือนเดิม หัวหน้าทีม พี่การ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องส่งงานล่าช้ากันนะคะ อยากให้ทุกคนเล่าว่ามีอุปสรรคตรงไหนกันบ้าง เมย์ คือว่าฉันต้องรอข้อมูลจากฝ่ายออกแบบอะค่ะ เลยทำงานไม่ทัน ตาล ไม่ใช่แค่ฝ่ายออกแบบนะ ฝ่ายการตลาดก็ส่งรายละเอียดไม่ครบเหมือนกัน บรรยากาศเริ่มตึงเครียด คำพูดกลายเป็นการโทษกันไปมา พี่การ เดี๋ยวก่อนนะคะ เราไม่ได้มานั่งประชุมเพื่อโทษใครนะ เรามาเพื่อแก้ปัญหา เมย์คะ ช่วยเล่าให้พี่ฟังหน่อยว่าเราติดขัดตรงไหนกัน เมย์ ค่ะ ถ้าได้ข้อมูลจากฝ่ายออกแบบเร็วกว่านี้ ฉันจะทำงานได้เร็วขึ้นจริงๆค่ะ ตาล เข้าใจแล้วค่ะ ที่จริงฝ่ายเราก็ติด เพราะทางการตลาดก็ส่งไม่ครบเหมือนกัน เมื่อทุกคนเริ่มอธิบายอย่างชัดเจนและฟังกันด้วยใจ ความขัดแย้งก็เริ่มคลี่คลาย เมย์ งั้นครั้งหน้าฝ่ายการตลาดก็ส่งรายละเอียดให้ครบตั้งแต่แรก จะได้ไม่ติดขัดค่ะ ตาล ฝ่ายออกแบบก็จะสรุปงานให้เสร็จภายใน2 วัน หลังจากได้รับข้อมูลค่ะ พี่การ ดีมากค่ะ นี่แหละคือพลังของการสื่อสารในทีม การประชุมจะมีคุณค่าก็ต่อเมื่อเราพูดอย่างชัดเจน ฟังด้วยความตั้งใจ และโต้ตอบด้วยความเคารพ เพราะทีมที่ดีไม่ได้เกิดจากการเก่งเพียงคนเดียว แต่เกิดจากหัวใจที่พร้อมจะสื่อสารและเข้าใจกัน หวังว่าเนื้อหาของ Podcast ในวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนที่กำลังทำงานเป็นทีม หากชอบหรือได้อะไรจากตอนนี้ อย่าลืมลองนำไปใช้จริงนะคะ แล้วคุณจะเห็นพลังของการสื่อสารที่เปลี่ยนการประชุมให้มีคุณภาพมากขึ้น ขอบคุณที่ติดตามและพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ